และนี่ก็คือคุณจูนนะครับ เจ้าของร้านสำเภานาวานั่นเองคร
สวัสัดีค่ะคุณจูนสวยมากเลยอะเธอ
บสวัสดีครับคุณจูน สวยมาก แล้ว ทำไมถึงตั้งชื่อว่าสำเภานาวาครับ
สำเภานาวาเนี่ยสมัยก่อนตรงเนี้ยค่ะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
สมัยอยุธยาเป็นท่าจอดเรือสำเภาค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็เลยตั้งให้แบบว่าเข้ากับบรรยากาศที่ตั้งตรงนี้เลย
ค่ะ เข้าใช่ค่ะใช่
แล้วอย่างสำเภานาวาขายอาหารประเภทไหนคะพี่จูน
อืม
อาหารไทยร่วมสมัยนะคะไทย
อืม
twist เป็น
อืม
อืม
ไทยโบราณแต่ว่าเรามาจัดเรียงหน้าตาแบบใหม่ให้ดู
ทำหน้าตาให้
อืม
น่าทานยิ่งขึ้น
ก็คือจริงๆอ่ะคนไทยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังมาทานได้ คือคุณจะได้รสชาติอาหารโบราณที่คุณอยากทาน
ทานได้ ใช่อาหารฝรั่งก็มีนะคะ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อาหารฝรั่งจะเป็นประเภท
สปาเกตตี้สเต็กขนมเราก็ทำเองหมด
อ๋อ
homemade ทุกอย่างคือพามาได้ทุก
กัน
generation ค่ะ
อ่า มาครบจบเลยที่เดียวแล้วร้านนี้เปิดมานานเท่าไหร่ล่ะคะพี่จูน
ใช่ ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ค่ะ
คือเหมือนเปิดมานานมาก เพราะว่าทีมงานเรามาบ่อยมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ให้พี่จูนจัดจัดมาให้เลยทั้งของคาวของหวานเดี๋ยวเราทานให้ครบเลยค่ะขอบคุณ
เออเดี๋ยววันนี้ ครับ
ค่ะ
พี่จูนด้วยค่
ผมขอบคุณพี่จูนครั
ขอบคุณค่ะ
ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ลงเรือน้อยลอยบนสำเภานาวา ก็ต้องร้องเพลงอะไรเกี่ยวกับเรือไงคุณเพราะว่าเราลงเรือมาวันนี้
อ๋อเหรอ แต่บรรยากาศดีมากคุณผู้ชมค่ะ
ริมน้ำนะคุณผู้ชม
ตรงนี้อยู่ริมน้ำแล้วตรงนี้จะเป็นอาหารไทย
ร้านสวยมาก บรรยากาศดีทำเหมือนกึ่งคาเฟ่อะไรอย่างนี้
ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรามาเนี่ยด้วยความหิวโหย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คืออาหารเพียงส่วนหนึ่งของวันนี้เท่านั้น
อันนี้คือหลนที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนคือหลนข้าวหมากมันกุ้ง
อ่า เออ
เออเดี๋ยวต้องลองชิมข้าวหมากมันคือเหมือนข้าวที่เอาไปหมักให้มีแบบ
อ่า
มีความเป็นแบบแอลกอฮอล์นิดนึง
อ่า เข้าใจ อ่ะกินหมูไปเลย
โอ้โห
ฮะเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะเป็นหมูติดมันมาแบบนี้มาเป็นแบบชิ้นๆทอดมาแห้งๆเลย พร้อมกับใบมะกรูดเอาน้ำจิ้มราดเลยอ่าคุณผู้ชม
พี่แจ๊ว
น้องหมูนุ่มโทโร่ง้าง้า
เป็นไง
นุ่มจริง นุ่มจริง นุ่มจัง
แล้วเขาเหมือนมีข้าวคั่วด้วยเหรอคุณ
แล้วอืมใช่เพิ่มแบบ texture ความกรอบก็ดี
<laughs> กินยำส้มฉุนกันดีกว่า อันนี้อยากลอง
ฉันอยากได้ข้าวเหนียวเลยนะมันเนี่ย
นี่คือยำส้มฉุน เป็นมะม่วงเปรี้ยว น่ากินมากอ่า
อ่าใช่ใช้เปลือก
เปลือกส้มซ่า คือมันเหมือน feel ลอยแก้ว แต่มันจะมีขิง มีหอมเจียว มีอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปกินหน้าร้อนเนาะแต่เขาไม่หมูหวานด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
หมูนี้อร่อยอ่ะ หวานหวานเค็มๆแล้วนุ่ม
อืมอืมอืม อืม อืม อร่อย
เคี้ยวจนอยากกินเลยเนี่ย
มีความเป็นยำมะม่วง
อืม
ผสมกับกับส้มฉุนน่ะ
เขาเอาเอาเราไม่กินเหรอ
คือมันจะมีกลิ่นหอมเจียว ผิวส้มซ่า กัดเข้าไปแล้วมันจะหอมหอม
ขูดมาเล็กๆเนาะมันหอมอืม
อร่อยมาก สดชื่นเลย
ฉันก็ตักแกงรันจวนไปด้วยเลย
และอันนี้คือแกงรันจวนใส่ปลาด้วย
ปลาอะไรฮะ
ปลาคัง
มันหอมรันจวนใจ โดน แกงจุ๊บนี่อร่อยมากเลยอะ
อืม
เนาะ
ผงแกงรันจวนอร่อย
จริง
ปลาเขาอะมาชิ้นใหญ่แล้วก็สดมากไม่ไม่มีกลิ่นคาวแล้วรันจวนเขาจะแบบมีเปรี้ยวนำนิดนึง
ใช่ชิ้นใหญ่มาก เนาะ อร่อยแบบจุบจับจุบจับอ่ะ
อืม หอมกลิ่นตะไคร้กลิ่นสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย แต่ยำส้มฉุนอร่อยประทับใจมาก
อืมอร่อย
อยากกิน
อ่ะอยากกินนี้ใช่ไหม
มัสมั่นแกงแก้วตาน่ากินมากอันเนี้ยอืม feel เหมือนปาท่องโก๋ผสมกับโรตีอร่อยจังเลย <laughs> อยากเอาจุ่มน้ำข้นหวานกิน มัสมั่นเขาจะตุ๋นด้วยผลไม้นะครับเดี๋ยวต้องลองชิมดู
หรอคะมันมันทำให้เป็นยังไงคะ
จะมีความหอมหวานเพิ่มมากขึ้น
อุ้ยอยากกินมันฝรั่งจัง
แล้วก็จะมีอาจาดตรงนี้ อืมอร่อย
กินกับข้าวก็อร่อย
มันจะมีความหอมหวานมันผมว่ามันเข้มข้นแล้วแบบละมุนละมุนหอมหอม
หวานหวานแล้วก็แซมเปรี้ยวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
น้ำแกงเขาอร่อย
คุณผู้ชมมันถึงเวลาแล้วมาเมื่อไหร่ได้ไซนี้นะจ๊ะบอกเลย น้องจุ้งเผา
แล้วเขาเผามาแบบไม่ได้แบบสุกเกินไป
ไม่สุกเกินใช่เขาได้แบบความ
มีตรงแบบเนื้อฉ่ำๆอยู่
ฉ่ำๆเอานั้นราดด้านบนให้หน่อยได้ไหมคะ
ซีฟู้ดเหรอ
อ่าซีฟู้ดสักนิดนึงค่ะอ่ามาต้องเออลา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 อย่างนี้เลยค่ะ เป็นกลิ่นหอมของมันกุ้งเลยแต่ว่ามันจะได้แบบความเค็มๆมันๆความเป็นซอสขึ้นมาเพิ่ม texture หนาๆขึ้นมาอีกนิดนึง
อืมสามน้ำจิ้ม
ไม่อยากจุ้มแข่งไปก็ไปตรงนี้
หรือถ้ากิน feel แบบโบราณก็จะเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกตรงนี้เป็นตลกไม่ได้นะเนี่ย
อืม ทำไมอ่ะ
มะขาม
อืมเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้จริงๆตรงเนี้ย อืมแต่กุ้งเขาแบบอืมจริงๆกับมะขามอร่อยมากเลยนะน้ำมะขามแบบเนี้ยมันเข้ากับกลิ่นเผาของกุ้งหอมแล้วอร่อยมากจริงหรือจะทานผสมกันก็ได้
กุ้งเผาสะเดาน้ำปลาหวานเนี่ยที่เขากินสมัยก่อน
อ่ะอืมอ่าอ่าอืมอืมอืม
ขอไปที่หลนข้าวหมากมันกุ้งอันนี้เป็นเมนูที่ไม่เคยกินมาก่อนนะครับ
อ่ะพบกันช่วงต่อไปคุณผู้ชม
มันเป็นความแบบหลนผสมกับน้ำยาขนมจีนเพราะว่ามันจะมีกลิ่นกระชาย
อืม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 
อืม แล้วก็จะมีความมันๆเพราะว่าเขาใส่มันกุ้งเข้ามาเผ็ดเผ็ดน้อยมาก
อืม นี่คือปลา
ชิงปลาน้ำเงิน
ปลาน้ำเงินต่างจากปลาอื่นยังไง
ชื่อไม่เหมือนชื่อไม่เหมือนกัน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ เป็นปลาแม่น้ำของอยุธยา
นี่ค่ะ ทานคู่กับน้ำพริกอะไรคะ
ย่านิ่มครับเป็นสูตรของคุณย่า
อ่าน้ำพริกคุณย่านี่ มีลูกโดดนิดนึงแต่อร่อยคือกินปุ๊บอะต่อมน้ำลายคุณมันจะทำงานแล้วมันจะอยากกินอีกมันจะแบบ เงี้ย
ปลาเนื้อมันจะมีความชุ่มฉ่ำ มีความละเอียด
อืม
แล้วก็น้ำพริกมันเป็นเหมือนแจ่วมะเขือเทศอะไร feel นั้นอะ
อ่าเหลือปลาคางผัดพริกเหลืองแล้วก็เต็มไปด้วยถั่วฝักยาวซอย
จะมีความเค็มๆหวานนิดๆไม่เผ็ด
เผ็ดไหม อืม
เผ็ดปลายๆเลยแต่ว่าไม่ได้แบบรู้สึกถึงว่าเผ็ดร้อนอะไรขนาดนั้น
อืมอืมอืมจริงๆอะค่ะที่นี่เนี่ย
อร่อย
อร่อยทุกเมนูนะคุณเลือกที่คุณชอบได้เลยเพราะว่าของเขาว่าคุณภาพดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผักหรือเนื้อสัตว์อืม
ของคาวดีขนาดนี้เดี๋ยวอยากลองกินของหวานกับเครื่องดื่ม
อุ๊ย ของหวานมีของหวานโบราณด้วยใช่ไหม ใช่ปะ
อันนี้เนี่ย
ใช่ไหม ส้มฉุนอะไรอย่างงี้ป่ะอ้ายจะได้ชื่นฉ่ำใจนะคะพักสักครู่เดียว
อ๋อไม่ต้องฉุนด้วย
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ครบ
นับอะไรครับ
คนละสี่คนละสี่แต่ของเธอจะได้เครื่องดื่มสองของดิฉันได้ขนมสามจริง
ครับ สามผมเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากตรงด้านหน้าเลยเพราะว่า
อ่าได้
เดี๋ยวน้องจะละลายนี่คือส้มฉุนนะครับซึ่งเขาจะทำเป็นกรานิต้า
น้องกรานิต้า อืม
สวยงามมาก
แล้วก็มีอะไรโรยบ้างคะ
นี่ มีหอมเจียวแล้วก็ถั่วจริงๆกินแยกก็ได้แล้วแต่
ค่ะ
อืมอร่อยพอมันเป็นกรานิต้ามันก็ได้อีก feel หนึ่ง
อืม
มันเหมือนเรากินแบบเหมือนเกล็ดน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วที่มันมีรสชาติเหมือน feel น้ำแบบลอยแก้วเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่นมีกลิ่นหอมของ
แล้วมีรสชาติ ทานแล้วต้องกินอีกงี้เนาะ
ของแบบเปลือกส้มซ่า
อ่า
แล้วมีความกรอบจากหอมเจียวความหอมแล้วก็มีความหลากหลายแบบ texture มากเลยในนี้
แต่ขอย้ายมาตรงนี้นิดนึงค่ะเพราะว่าน้องมีไอศครีมด้วยเกลอกันกล้วยไข่เชื่อมฉันว่าอะไร
กล้วยไข่เชื่อมเอาเกลือกันเพื่อนกัน
ก็คือจะมีไอศครีมนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นลักษณะกะทิน่าจะต้องราดตรงนี้เนาะ
เพื่อนกันกล้วยไข่เชื่อม
อ่า อืมอร่อยกล้วยไข่อร่อยมาก
มีความแข็งอยู่
ยังมีความแข็งนอกนุ่มในมันจะยังไม่ได้สุกมากคือมันจะมีแบบเปรี้ยวๆเล็กๆกะทิหอมมากนี่พูดอธิบายไปเหมือนคนเมาแต่ไม่ได้เมาคุณผู้ชม
นะไม่ใช่กล้วยสุก อืมอร่อย
อร่อยไหม
อืมอืมอืมอร่อย
เนอะ คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ต้องมากินที่นี่อยุธยามาอยุธยา อืมไอศครีมกะทิคือสู้ซ่าที่สุด
ซูซ่าคืออะไร
อร่อยสู้ซ่า
อ๋ออร่อยซูซ่า ขอกินเค้กมะพร้าวตามสโลแกน
บุตรแห่ง
มะพร้าว นุ่มหอมแล้วไม่หวานมากตัว sponge เขาอะนุ่มแล้วไม่แห้ง
นุ่ม นะ
แล้วระหว่างชั้นก็จะมีครีมมีเนื้อมะพร้าว
ไม่เป็นผงผงแงะ
อืมแล้วมีเนื้อมะพร้าวอ่อนๆให้เคี้ยว
อืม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 
อืม
ส่วนเค้กอีกหนึ่งชนิดที่มาที่นี่แล้วคุณพลาดไม่ได้คือ
เค้กลอดช่อง
เค้กลอดช่องเป็นการยกระดับลอดช่องน้ำกะทิทั่วไปที่คุณเคยทานเนี่ยคุณผู้ชมจะมีเนื้อลอดช่องแทรกอยู่ตามชั้นต่างๆอืมอืมอืมหอมใบเตย
เนื้อสปันเขาดีเนาะที่เนี้ย
อืมแล้วลอดช่องเขาจะมีความแบบกรึบๆนิดนึงอร่อยนะเนี่ยอุ้ยอ้าวทำไมอร่อย
มาเครื่องดื่มกันบ้างนี่คือเมจิสเปลเป็นน้ำสมุนไพรนะครับทำจากไม้ฝาง
อุ้ยอร่อย อ่าไม้ฝางอืม
ไม้ฝางมันจะสีแดงๆอะเนาะ
อ่าใส่น้ำมะนาวซ่าลงไปเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะสีอะไรคะคุณผู้ชมลองถ่ายดูค่ะ
คือถ้าเป็นดอกอัญชันอะจากน้ำเงินจะเป็นชมพู
อ่าน้ำเงิน
อุ้ยใส่หมดเลย
อ๋ออ๋อไม่ต้อง
เทไม่รอเทหมด
อ๋อมันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเลย
อุ๊ยเหลืองอัมพันธ์มากๆ
แต่น่าจะเปรี้ยวน่าจะเปรี้ยว ไม่ยั้งมือเลย
<laughs> จากน้ำฝางสีแดงเมื่อกี้คุณผู้ชมตอนนี้ถ้าเพิ่งเปิดมาดูคิดว่า
อืม ได้ไม่เปรี้ยว
คิดว่านี่คือเก๊กฮวยแล้วนะสีอะ
คือคนชอบทานเปรี้ยวมันจะพอดีเลยคือมันจะเป็นแค่หอมอ่อนๆบางๆ woody woody หน่อยอืมแต่ว่าหอมสดชื่นทานง่าย
อืม กลิ่นแบบเป็นโทน wood wood ปะนะ ส่วนเครื่องดื่มของลิตาอันนี้คือสำเภารีเฟรชนะคะจะเป็นน้ำเบอร์รี่รวมแล้วก็มีความหอมของใบสะระแหน่ เดี๋ยวไม่ครบเดี๋ยวไม่ครบ อันนี้เด็กๆต้องชอบจริงกินง่ายอืมกินเบอร์รี่แบบหวานๆเปรี้ยวๆทานแล้วสดชื่นแต่ครีเอทีฟของเรา
เป็นกลิ่นเบอร์รี่เหรอ ว่า
เชียร์มากขาดใจกับเมนูนู
สยามซันเซ็ตเป็นเหมือนแบบ feel น้ำบ๊วยน้ำบ๊วยหอมๆแล้วมีเค็มตัดเล็กๆมีความเปรี้ยวๆนำหวานตาม
อ่า ที่นี่อาหารกับเครื่องดื่มเขาจะแบบคล้ายๆกันเลยคือแบบมันจะแบบหวานๆเปรี้ยวๆทานแล้วทานอีกแบบทานแล้วมันทำให้แบบต่อมรับรสแล้วแบบเราอยากกินอีกอ่ะอืม
สดชื่น อืมเปรี้ยวอยู่เปรี้ยวอยู่เปรี้ยวกว่าอยู่
<laughs> และปิดท้ายกระท้อนลอยแก้วค่ะ
นี่อู้เขามีแกะสลักมาเป็นรูปเต่าทองเต่าทอง
เออไม่ใช่ใบไม้หรอ
ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่หยอกหยอกนี่ดอกผีเสื้อแสนสวยนะ
<laughs> อ๋อเออเหมือนผีเสื้อเนาะ เนี่ยคุณผู้ชมงานแบบงานอาหารไทยอย่างจริงจังอ่ะคือประณีต
กระท้อนมี
อืมอร่อยคือเนื้อเขาไม่เละ
ทำ อืม
แล้วก็มันได้ความแบบหวานเปรี้ยวแล้วเนื้อก็ไม่ได้รัดตัวจนแบบมันเรียกว่ากรอบแม่ต้องกินแม่ต้องกิน
แม่ใคร
แม่ฉันอะต้องกิน
แม่คุณมาอยุธยาต้องพามาแล้วนะ
แม่มาอยุธยาบอกมาเขามาเอง
เหรอ
อืม
ร้านสำเภานาวา ร้านอาหารไทยโบราณร่วมสมัย ที่คงสูตรต้นตำรับจากบรรพบุรุษด้วยความพิถีพิถัน ในการปรุงรสชาติ ให้ออกมาคงความเป็นไทยเหมือนเดิม จึงได้รังสรรค์เป็นเมนูอย่างยำส้มฉุน ยำโบราณที่อบอวลในจานไปด้วยเครื่องสมุนไพร แกงรันจวน แกงกะปิโบราณที่มีรสชาติจัดจ้านเปรี้ยวนิดๆ เผ็ดหน่อยๆ กุ้งแม่น้ำเผาอยุธยา น้ำจิ้มเด็ดสามสไตล์ นอกจากนี้ยังมีของหวานส้มฉุนกรานิต้า เค้กลอดช่อง และเมนูอีกมากมายภายในร้าน ชีพจรลงพุงมาทานแล้ว ต้องขอยกนิ้วให้เลยว่าร้านนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก ร้านสำเภานาวานะครับอยู่ที่ถนนอู่ทองเส้นหน้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ
จ้ะ อืม
ง่ายๆก็คือ search จี พี เอส แล้วตามแผนที่มาเลยนะครับผมที่ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มแต่ว่าจะ
ค่ะ
last order ที่ สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับยังไงโทรมาสอบถามเส้นทางโทรมาสอบถามจองที่ก่อนได้ ศูนย์หกห้า
จ้ะ
ห้า ห้า สี่ สี่ สอง สอง หก หก ครับผม
อืม
ที่ร้านเขาจะมีที่จอดรถบริการด้านหน้าเลย วันนี้พามาบุกนะครับสองร้านที่อยุธยาพาเที่ยวพากินครบเลย
โอ้เรียกว่าพามาบุกจริงนั่งรถตุกตุก
ใช่ ดีงามจริง ๆ นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วย แฟนเพจของเราอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ชีพจรลงพุง ไอ จี ลงพุง amarin tv
ครั้งหน้านะคะเราสองคนรวมไปถึงทีมงานจะพาคุณไปจังหวัดไหนไปอร่อยยังไงและเริ่มต้นด้วยกิจกรรมอะไร
อ่าเดี๋ยวนี้ต้องมีลุ้นมีลุ้น
<laughs> คุณไม่ได้ลุ้นคนเดียวเราก็ลุ้น
โอ้ สนุกสนานแน่นอนครับผม เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
<laughs> เจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.